สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel เอฟ ซี น้องไรอันที่น่ารักทุกท่าน น้องไรอันก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับชาวจังหวัดชลบุรี ชลบุรีสุดโต่งตลอดเลย ขอบคุณทุกคนมากๆครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ พรุ่งนี้พบกันที่ สมุทรสาคร และนี่ก็เป็นโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ขอบคุณจากน้องไรอันค่ะ วันนี้นะคะวันที่เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับน้องไรอันได้นะคะ ที่วัดใต้บ้านบ่อ ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครและ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องไรอันกันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของคลิป น้าปลานิพาประดิษฐ์นะคะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปน่ารักน่ารักของน้องไรอัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะ
ค่อยๆนะคะไม่ดึงนะคะ เออใครที่ให้น้ำปลาทำแหวนมาแล้วนะคะน้ำปลาให้น้องไปก่อนในรถตู้แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะใส่เยอะนะคะก็เลยให้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ